ตอนใบหูวิเศษ
วันที่ต้องไปโรงเรียน ในห้องสมุดของโรงเรียนอนุบาลต้นสน เด็กๆกำลังอ่านหนังสือ
ฮะ
<laughs> ฉันสร้างบ้านได้แล้ว
สวัสดีจ้า
อ๋อ
ทุกคนมานี่เร็วฉันมีของเวทมนต์ด้วย
ฮะ ฮะ เวทมนต์เหรอ
อืม
ไหนขอฉันดูหน่อย
อ๋อ
ว้าวสวยจังเลย
ว้าว สวยจังเลยนี่มันอะไรเหรอ
ฮะ
เห็นเขาบอกว่ามันคือหู มีคนเอามาให้ฉันบอกว่ามันมีเวทมนต์
เนี่ย
เออ ก็แค่เปลือกหอยดูดีอันนึงอ่ะไม่เห็นมีเวทมนต์เลย
อ๋อ
ใส่มันที่หูนายแล้วนายจะได้ยินนายจะได้ยินเสียงเพราะๆฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะไหนขอลองหน่อย
อะ
<laughs> ฮะ จะได้ยินเสียงบางอย่าง
อ๋อ
เสียงดังมากเลย
เฮ้ย เออฉันอยากฟังด้วยอ่ะ
อ๋อ
ฉันยังฟังไม่เสร็จเลย
ขอฟังหน่อย
ขอฉันฟังด้วยขอฟัง
นะ อย่าเพิ่งมาแย่งสิ
นี่
ด้วย
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆทุกคนนี่ส่งมันมานี่
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ได้
ขอบใจทิกกี้
ฮะ
เอาละตอนนี้ทีละคนนะ
<laughs> เร็วๆเข้าฉันอยากฟังอีกเร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋อ
ฮะ ฮะ ว้าวฉันได้ยินด้วยอ่ะ
อันนี้ได้เร็วเข้าสิ
เฮ้ยอานี่บาบู
ว้าวเจ้าชายทิกกี้พูดถูกฉันได้ยินด้วย
อ๋ อบาบูเร็วสิถึงตาฉันแล้วนะ
เอาเหรอ เอาไป
ฮะฮะอ้าวว้าวฉันจะได้ยินเสียงแล้ว ฮะ อืม ฮะ ทุกคนฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ อันนี้ หรือเนี่ยมันคือเวทมนต์เวทมนต์ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
อ๋อ เออ
<laughs> นายพยายามจะพูดอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เออคือว่าฉันอยากรู้ว่ามันมีเสียงได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้ รักษามารยาทหน่อยตาฉันแล้วนะ
อ๋อ เออไม่ใช่อะยังเป็นตาของฉันอยู่นะเออเอยอะไรล่ะยังไม่ถึง
เฮ้ย ไอ้ส่งมาให้ฉันนะเร็วเข้าเฮ้ย
เลยอ๋อ
นี่ขอฟังอีกรอบขอ
เอานี่ไบรท์คิดว่ามันเป็นเสียงอะไรเหรอ
สำหรับฉันนะมันเหมือนเสียงคนมากระซิบ
อ๋อ
ฉันรู้สึกเหมือนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็เสียงนกกระพือปีกอยู่ใกล้ๆ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่เลยมันคือเสียงฝนตก
อ๋อ
ใช่มันคือเสียงฝนตก
อ๋อแต่สิ่งที่ฉันได้ยินมันคือเสียงกินมูมามอ่ะ
ฮะ
อ๋อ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 
โอ้โห
อ๋อ
ไม่เป็นแบบนั้นหรอกมันเป็นเสียงกระซิบแน่ๆ
อ๋อ มันคือเสียงกินมูมาม
มันคือเสียงฝน
ใช่ฝน
แต่ฉันได้ยินเสียงคนกระซิบ
นี่
ไม่มันคือ
นะ
เอาละ
เสียง
เสียงกิน
ได้แล้ว
ฝนต่างหาก
มูมามอ่ะ
อันที่จริงมันคือ มันคือเสียงทะเล
ฮะทะเลคืออะไร
อ๋อ
เออ
เอา เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน นี่ไงทะเลจะเต็มไปด้วยน้ำเค็มมันใหญ่แล้วก็มีสีฟ้าที่นั่นจะมีสัตว์มากมายหลายพันและพวกเขาก็ว่ายรอบๆทะเลด้วยล่ะ ว่ายไปรอบๆ
ว้าว
เพราะฉันบอกว่าสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่นวาฬสีน้ำเงินพวกเขายิงน้ำขึ้นสู่ฟ้าด้วยล่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ๊ยแต่พูดถึงวาฬเหรอโอ้เจ้าชายติกกี้รู้ไหมพวกเขาตัวใหญ่แค่ไหนบอกหน่อย
ฮะ เออโถเอ้ยแน่นอนฉันรู้สิพวกเขาน่ะตัวใหญ่กว่าโค้ชแม็กซ์ซะอีกนะ
โอ้โหว้าว
อ๋อไวโอเลตช่วยเล่าเกี่ยวกับมันให้ฟังหน่อยสิฉันไม่เคยเห็นมันเลยอะ
คือฉัน
ฮะ
เดี๋ยวนะมันมีรูปภาพอยู่ตรงนั้นน่ะฉันจะไปดูสักหน่อย
ฮะ อา
มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง เฮ้ย ใครเอาไปอ่ะ เฮ้ย <laughs> ฉันเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย นี่คือคุณวานเขาตัวใหญ่ใช่ไหม
โอ้ดูสิใบหูมันอยู่ตรงนี้
โอ้ยเหมือนใบหูของไวโอเลตเลยอะ
อ๋อ
เออใช่
โอ้
แน่อยู่แล้วคุณวานน่ะต้องชอบใบหูนี่มากๆ
ฮะ
เขาต้องฟังเสียงนี้ทุกวันและจากนั้นก็พ่นน้ำเพราะเขามีความสุขมาก
ว้าวจริงเหรอเจ้าชายติกกี้
ก็จริงอะสิ คุณวานพ่นน้ำดันเรือของคุณโอแฮขึ้นไปบนท้องฟ้า
ว้าว
มันเหมือนกับฝนตกใต้ท้องเรือน่ะ
อ๋อ
รู้ไหมว่าเป็นไงต่อ
อ๋อบอกมาสิบอกมาสิ
ฮะ
<laughs>
อ้าว
ดูสิตรงนี้จะมีเรือเหาะของพวกเขาอยู่
ฮะ
อ๋อ
มันลอยวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วมันก็เข้าใกล้ก้อนเมฆจากนั้นก็ลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆแล้วก็ เรือก็หมุนรอบๆดวงดาว
ว้าว
พิเศษมากเลย
คุณโอแฮเขาเจอกับพระอาทิตย์และจากนั้นก็เจอพระจันทร์ด้วย
โอ้โหดีดีดีสนุกสนุกสนุก
อ๋อ เออวิเศษเลยไรขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยฮะ
ฮะ
ฮะจากนั้นเรือก็ลอยในทะเล คุณวานกระโดดขึ้นสูงมากๆ และเขาก็มอบใบหูให้คุณโอแฮเป็นของขวัญด้วย เขาส่ายหางแล้วก็บอกลา
<laughs>
เธอเล่าได้เก่งมากเลย ฟังจากที่เธอเล่านะฉันเห็นทะเลและคุณวานเลยล่ะ โอ้ว้าว
โอ้ ว้าว
อ๋อ
ว้า
ฉันแน่ใจนะว่าสิ่งที่ฉันได้ยินน่ะคือดวงดาวกระซิบ จากที่ฟังอาจจะมีพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ร่วมกันด้วย
เออไม่ใช่สักหน่อย มันจะต้องเป็นเสียงวาฬพ่นน้ำมันเป็นระลอกคลื่นน่ะ
อ๋อ
เจ้าชายติกกี้พูดถูกมันคือละลอกคลื่น
ไม่นะมันเหมือนเสียงคุณวานกินอาหารของเขาอะ อ้ำอ้ำ
มันคือเสียงกระซิบ
ไม่ใช่ละลอกคลื่นต่างหาก
เสียงกระซิบ
เสียงกินมูมาม
ไม่ระลอกคลื่น
ไม่ใช่เสียงกิน
เสียงกระซิบ
โอ้ย
เสียงระลอกคลื่น
เสียงกระซิบต่างหาก
เสียงกินของเขา
เสียงระลอกคลื่น
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าชายจิกกี้พูดถูกนายไม่รู้อะไร
เสียงกระซิบ เสียงกระซิบ
เสียงระลอกคลื่น
เสียงกินของเขาต่างหาก
เสียงกระซิบ
ระลอกคลื่น
เสียงกระซิบ
เสียงกินต่างหาก
ระลอก
โอ้
เล่า
คลื่น
เสียงกระซิบ
พอได้แล้ว
ฮะ
ผิดหมดทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าเสียงสะท้อนต่างหาก
ฮะเสียง
ฮะ
อ๋อเสียง
สะท้อนเหรอคือ
คืออะไรเหรอ
สะท้อนเหรอมันคืออะไร
อะไร
คือว่ามัน
อ่ะ
คือ
คืออะไร
ฮะนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
ฉันอ่านมาในหนังสือเสียงเคลื่อนที่เหมือนกับลูกบอลลูกนี้ พอนายโยนมันขึ้นไปชนผนัง
อ๋ออ๋อ
มันจะกระเด้งกลับมาที่นายจะทำให้ดู เฮ้ย ฮะ นี่เห็นหรือยัง
ไม่เห็นเข้าใจเลย
อ๋อ
ฉันก็ด้วยอ่ะ
ฮะอ้าว เดี๋ยว
งง
มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
ฮะ
เห็นไหม พอเสียงไปถึงใบหูมันจะสะท้อนกลับมาหานายแล้วสิ่งที่นายได้ยินคือเสียงที่สะท้อนใบหูนั่นเรียกว่าเสียงสะท้อนไง
เสียงสะท้อนงั้นเหรอ
ขอคิดก่อนนะ เข้าใจแล้ว ไบรท์นายปิดหูข้างนึงนะจากนั้นก็ใส่ใบหูอีกข้างนึงฉันจะพูดอยู่ข้างนอกแล้วนายก็ฟังจากใบหูนะเข้าใจไหม ไบรท์
ฮะได้ยินฉันได้ยินจริงด้วยอ่ะ
อ๋อ
ไหนขอฉันฟังบ้าง
ติ๊กกี้
ฮะจะได้ยินเสียงวิกจริงๆด้วย
อ๋อตาฉันบ้าง ฮะ
แบโบ
โอ้ใช่ถูกต้อง บาบู
บาบู
เอาชื่อฉัน ขอฉันลองมั่งเอามาสิ
ไวโอเลต
ฮะ ฟังสิทุกคนนี่คือเสียงอะไรอ่ะมันคือเสียงแหลมแหลม
อ๋อ
เอ๋
ฮะ ดูนั่นสิ
<laughs> พวกนายได้ยินไหม
ใช่ได้ยิน
เราได้ยินเหมือนที่วิกพูดเลย
เออ
มาเร็วทุกคนมาข้างนอกกัน
อ๋อ
เอาแล้วนะทุกคนทั้งโลกสามารถส่งเสียงสะท้อนของเราได้นะอย่างเช่นเสียงลมพัดแบบนี้ไง แล้วก็เสียงนกแล้วก็สะท้อนกลับได้ แม้แต่เสียงจักจั่นทุกเสียงผสมรวมทำให้เกิดเสียงเหมือนทะเลแต่จริงๆแล้วมันคือเสียงสะท้อนยังไงล่ะนี่ไงเข้าใจไหม
อ๋อ
งั้นฉันว่า เรามาฟังอีกรอบก็ได้มะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฉันได้ยินแล้วเหมือนเป็นเวทมนต์เลยอ่ะ
<laughs>
ไวโอเลตขอฉันฟังได้มา อ๋อ ทีนี้ฉันเข้าใจแล้วนี่วิกมันเจ๋งมากเลย
ฉันอยากลองบ้างอ่ะ ลองบ้างสิ ฮะ เออ ฉันได้ยินเสียงท้องของฉันร้องด้วย
ฮะ ไวโอเลตฉันขอฟังอีกได้ไหม
ใช่ฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย
ได้เลย
หวัดดีทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังหอยใบหูมาก่อน เพื่อนๆก็ควรลองฟังดู และอย่าลืมนะครับ มันคือเสียงสะท้อน เพื่อนๆเล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ตอนหมวกใบใหม่
วันใหม่ที่โรงเรียนอนุบาลต้นสน มาดูกันว่าครั้งนี้เด็กๆจะทำอะไรกัน นั่น ติ๊กกี้จะทำอะไรนะ
<laughs> ดูหมวกใบใหม่ของฉันสิ นายคิดว่าไง
โอ้โหว้าวเจ้าชายติ๊กกี้ดูเหมือนพวกราชวงศ์เลย
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วว้าว หมวกใบนี้ทำจากสับปะรดที่ยอดเยี่ยมนะ <laughs> เป็นมรดกตกทอดมาหลายยุค และตอนนี้สับปะรดนี้ก็เป็นของฉันแล้ว
ว้าว
ว่ากันว่าคนที่สวมหมวกใบนี้จะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่เชียว
อ๋อติ๊กกี้ขอฉันดูหมวกหน่อยสินะ
ไม่มีทาง
อ๋อ ขอร้องแล้วนะ
ก็ได้
ขอบใจนะ
ขอฉันดูบ้างขอฉันดูบ้าง
ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
แต่ฉันก่อนสิพวกนายรอก่อนสิ
ขอฉันด้วย
พวกนายรอก่อน
เจ้าชายติ๊กกี้ช่วยเล่าเบื้องหลังหมวกใบนี้หน่อยได้ไหม
นายอยากฟังเหรอ
ใช่ อยากฟังมากเลย
ก็ได้ฉันจะเล่าตำนานให้ฟังฟังให้ดีนะเอาล่ะ
เดี๋ยว ฉันยังดูไม่เสร็จเลย
นายดูมันนานเกินไปแล้วถึงตาพวกเราแล้ว
โอ้ยถ้างั้นเราดูด้วยกันก็ได้
มีมังกรพ่นไฟผู้ยิ่งใหญ่ชอบพ่นไฟเวลาบิน
ว้าว
ไปกันเถอะ
มังกรพ่นไฟพยายามอยู่นักรบลิงแต่นักรบลิงไม่เกรงกลัวเลย
เนี่ย
แล้วเขาก็โค่นเจ้ามังกรและเปิดหีบสมบัติ และในหีบสมบัตินั้นก็คือมงกุฎของนักรบ
ว้าว
ได้เวลาเรียน
แล้วนักรบลิงก็ใส่มงกุฎ เสื้อคลุมของเขาปลิวไสวในสายลม
ทุกคนรอด้วยสิ อ๋อ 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 ว้าว <laughs> หมวกใบนี้ยิ่งใหญ่มากเลย <laughs>
และตอนนี้เป็นของฉันและมันตกทอดมาหลายรุ่นแล้ว
แต่ฉันชอบหมวกใบนี้มากเลยอ่ะไม่ได้แล้วฉันต้องเอาไปซ่อนก่อน
เอ๊ะ นายหาเจอไหม
หาไม่เจอ
ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
ฉันก็หาไม่เจอ
อ๋อ เออโอ้ย
แบมเบิ
ฮะ
ล แบมเบิลนายเห็นมงกุฎของฉันบ้างไหม
เออเออไม่นะ
หืม เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนทุกคนไปหาข้างนอกกันเถอะ รีบไปเร็ว ฮะ
เด็กๆจ๊ะใกล้เข้าเรียนแล้วนะแล้วจะไปไหนกันเหรอเนี่ย
ครูโอลิเวียผมทำหมวกของผมหายครับ
อ๋ออ๋อโอ้ยฉันปวดท้องจังเลยอ่ะผมจะไปห้องน้ำนะครับ
โอ้
มันเท่มากเลยอ่ะอ๋อ เท่จังเลยอ่ะ
แบมเบิลเธอเป็นนักรบตัวน้อย
โอ้ยนักรบแบมเบิลนายเท่มากๆเลย
แบมเบิล
ฉันชอบนายจังเลยนายเท่สุดๆเลย
เจ้าชายติ๊กกี้จ๊ะเราจะไปเข้าเรียนกันก่อนพอเรียนเสร็จแล้วเราก็จะช่วยกันหาหมวกดีไหมจ๊ะ
ครับ
แบมเบิล แบมเบิลจ๊ะท้องเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วครับ
แบมเบิลเห็นหมวกของติ๊กกี้บ้างไหมจ๊ะ เด็กๆถ้ามีใครเจอหมวกของติ๊กกี้แล้วก็ช่วยเอากลับมาคืนเขาด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับ อ๋อ
เช้าวันต่อมา
แบมเบิลอรุณสวัสดิ์เพื่อน
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์แบมเบิล แบมเบิล มา แบมเบิลเป็นไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
ฮะ ติ๊กกี้
ติ๊กกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทำไมนายต้องปีนขึ้นไปสูงๆด้วยมันอันตรายครูเตือนเราแล้วไม่ใช่เรื่องไงทำไมถึงไม่จำ
ก็ฉันคิดว่านกเอาหมวกของฉันไปอะสิ
ขานายยังเจ็บหรือเปล่าให้เราพานายไปหาหมอไหม
เอามาสิ
มาแล้วมาแล้ว
นักรบแบมเบิล
นักรบ
นักรบแบมเบิล
นักรบ
นักรบแบมเบิล
ฉันคือนักรบ ฉันจะวางท่าให้เคร่งขรึม ทุกคนจะต้องชอบฉันมากกว่านี้ อ๋อ ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ หมวกฉันอ่ะ มันกำลังใหญ่ขึ้นอ่ะ
<laughs> นายเองเหรอแบรมเบิล
นายเป็นใครอ่ะ
ฉันคือหมวกปีศาจ
ต้องการอะไรอ่ะ
นายต้องเอาชนะฉันถ้านายอยากจะใส่หมวก
ถอยไปนะ
ไหนดูสิว่านายมีพลังมากแค่ไหน แค่นักรบที่แท้จริงเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้
ฉันไม่ใช่นักรบ
อะไรนะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทำไมมาใส่มงกุฎล่ะ
ฉันเจอมันฉันก็เลยใส่ฉันไม่ใช่นักรบได้โปรดอย่ากินฉันเลย
ช่างมันเถอะใครก็ตามที่ใส่มงกุฎจะต้องพิสูจน์ถึงคุณค่าของตัวเอง
อย่ากินฉันเลยฉันจะเอาหมวกไปคืนฉันสัญญาอย่ากินฉันเลยไม่นะ
หมวกของฉันหายไปไหนนะ ฉันตามหาจนทั่วแล้วแต่ก็ยังไม่เจอเลย มันอยู่ไหน อ๋อเจ็บขาจังเลย ฮะนั่นใครอะ แบมเบิล แบมเบิลเป็นอะไรไปอะ ฮะ นายบาดเจ็บเหรอ แบมเบิลเป็นอะไรไป นายร้องไห้เรื่องอะไร
ฉัน
ฮะ เอากระเป๋าของนายมาให้ฉันทำไม ฮะ นี่หมวกฉันนี่ แบมเบิลนายเจอหมวกของฉัน <laughs> ขอบใจนะ
ฉันขอโทษเรื่องขาของนายนะ
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันล้มน่ะ
ติกกี้ที่จริง ฉันเจอหมวกของนายตั้งนานแล้วล่ะ
ฮะ
แต่ฉันชอบมันมากฉันก็เลยเอาไปซ่อนไม่ได้เอามาคืนนาย ฉันขอโทษที่ทำให้นายบาดเจ็บ
นายอยากเก็บหมวกของฉันเอาไว้กับตัวเองเหรอทำไมอ่ะทำไมทำแบบนั้นน่ะ
ฉันขอโทษติ๊กกี้ ลงโทษฉันได้เลย
การลงโทษของฉันก็คือต่อไปนายห้ามทำแบบนี้อีกนะ
ได้
ยังมีอีกและนายจะต้องแบ่งผลไม้ของนายให้ฉันครึ่งหนึ่งทุกวันฟังดูเข้าท่าดีไหม
ถ้างั้นฉันต้องหิวแน่เลย
<laughs> ฉันแค่ล้อเล่นนะแบมเบิล
<laughs>
<laughs>
หวัดดีเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอของที่ไม่ใช่ของของตัวเอง เพื่อนๆควรจะเอาไปคืนทันที เพราะว่าความซื่อสัตย์นั้นดีที่สุด ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย